รายงานการนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. Obec Awards ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ประเภทความพิการ บกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนการศึกษาพิเศษ หรือศูนย์การศึกษาพิเศษ ของนางสาวพรพิมล พรหมสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพรพิมล พรหมสุวรรณ ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ปฏิบัติงานสอนผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งใช้สถานที่แห่งนี้ในการจัดทำสื่อและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตของเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ
ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตลอดระยะเวลาที่ได้ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู เป็นเวลา 12 ปี 2 เดือน ได้ยึดมั่นในการครองตน ครองคน ครองงาน ปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน และมีคุณค่าต่อสังคม โดยมีคติพจน์ในการเป็นครูคือ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเด็กพิการทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพ ได้ให้ความรู้ให้นักเรียนมีพัฒนาการสามารถที่จะพัฒนาได้ แต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาสภาพปัญหาของผู้เรียน เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ จัดการเรียนการสอน พบว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา มีข้อจำกัดในเรื่องการเรียนรู้ทักษะการช่วยเหลือตนเอง รวมทั้งมีผลการประเมินทักษะการช่วยเหลือตนเองอยู่ในระดับต่ำ และผลการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทักษะการช่วยเหลือตนเองอยู่ในระดับไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะเรื่องการแต่งกาย ทำให้ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักการ แนวคิด เพื่อแก้ปัญหาของผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน โดยคิดค้นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นเรื่อง การใช้ชุดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเอง เรื่องการแต่งกาย ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA มาเป็นตัวขับเคลื่อนดังนี้ 1. การวางแผน แผนเป็นการวางแผนการดำเนินงาน ศึกษาสื่อที่มีความเหมาะสมกับประเภทความพิการ โดยศึกษาหลักสูตรแนวทางการพัฒนาชุดกิจกรรมการแต่งกาย เหตุผลในการเลือกใช้ชุดกิจกรรมด้านการแต่งกายของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เนื่องจากชุดกิจกรรมได้ออกแบบอย่างเป็นระบบโดยการวิเคราะห์งาน หรือกิจกรรมจากง่ายไปหายาก จัดกิจกรรมจัดประสบการณ์เป็นขั้นตอน นอกจากนี้ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ทักษะการช่วยเหลือตนเองจำนวน 8 แผนการเรียนรู้ ได้แก่ สวมรองเท้า ถอดรองเท้า สวมถุงเท้า ถอดถุงเท้า สวมเสื้อยืดคอกลม ถอดเสื้อยืดคอกลม สวมกางเกงเอวยืด ถอดกางเกงเอวยืด และแบบประเมินทักษะการช่วยเหลือตนเอง โดยนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นนั้นมีความถูกต้องตามหลักวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นการหาค่า IOC ของผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่าน มีค่าตั้งแต่ 0.8 ถึง 1.0 และมีการนำไปทดลองใช้ Try Out 2. ปฏิบัติตามแผน Do การดำเนินการเพื่อให้ได้ตามแผนที่มีการกำหนดไว้ โดยมีวิธีการดังนี้ ใช้นวัตกรรมปฏิบัติการสอน เน้นนักเรียนลงมือปฏิบัติโดยใช้ชุดกิจกรรมการแต่งกาย บูรณาการทักษะการช่วยเหลือตนเอง กำหนดการทดลอง 8 สัปดาห์ 3. ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน เช็ค ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยมีวิธีการดังนี้ การทดสอบก่อนและหลังเรียน การเปรียบเทียบทักษะการช่วยเหลือตนเองของนักเรียน ก่อนและหลังการใช้ชุดกิจกรรมการพัฒนาทักษะ ส่งผลให้การใช้ชุดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเอง เรื่องการแต่งกายของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาดีขึ้นทุกทักษะทั้ง 5 คน หลังการใช้ชุดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเอง เรื่องการแต่งกาย สูงกว่าก่อนใช้กิจกรรม มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 4. ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่อง ACT การนำผลประเมินที่ได้ทำการวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาในการปรับปรุงต่อไป นำข้อเสนอแนะปัญหา แนวทาง การปรับปรุงแก้ไขปัญหา หรือการพัฒนาระบบที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกไม่มีที่สิ้นสุด โดยมีวิธีการดังนี้ การปรับปรุง ทบทวน พัฒนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น ภายใต้แนวความคิดที่ว่า การจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเด็กพิการ ต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนที่เรียน ผ่านนวัตกรรมดังกล่าว มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันได้ และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมทั้งส่งผลต่อสถานศึกษา ทำให้มีหน่วยงานองค์กรต่างๆ สถาบันการศึกษา มาศึกษาดูงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นทุ่มเทด้วยแรงกายและแรงใจที่ไม่หยุดนิ่ง ณ วันนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2564 ระดับจังหวัด จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ชนะเลิศเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บกพร่องทางสติปัญญาครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาค
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านคณะกรรมการ สื่อและนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้นำมาใช้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานั้น สามารถทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเรียนรู้ได้มากกว่าเดิม หวังว่าสื่อชิ้นนี้และงานของข้าพเจ้าจะได้รับการยอมรับและสามารถพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ